สวัสดีครับผมอยู่ในช่อง Scapy Scrapy ตัดรูประยำอีกแล้วนะครับ ผมหายไปนานมากแล้วนะครับ อันนี้ก็จะครึ่งปีอยู่แล้ว วันนี้เป็นการตอบแทนสำหรับคนที่มาดูไลฟ์กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำภาพรีทัชสินค้านะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็เลือก background มาก่อนนะ อันนี้ผมจะใช้ตัวหญ้านะครับ อันเนี้ยที่ผมไปหามา แล้วก็เอามาวางไว้ข้างหน้านะครับ อันนี้ผมตัดมาแล้วนะครับนี่ แล้วก็ใช้คลิกขวาแล้วก็ wrap นะครับ จะเป็นการดัดมันได้นะครับ อันนี้ wrap นะครับ คลิกขวาแล้วก็ wrap แล้วก็ตัดหญ้าออกมาแบบนี้ครับส่วนเกินหน่อย แล้วเราก็จะใช้ตัวหญ้าเนี่ยในการ add เพิ่มนะครับ มันจะเป็นหญ้าที่สมจริงและก็เนียนกว่านะครับ ตรงช่อง layer mask นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาหญ้านี้นะครับ ไปไว้ข้างหลัง ให้มันมีแบบมิติหรือกระติกนั่นเอง <laughs> นี่ครับไว้ข้างหลัง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ wrap Control T ก่อนนะครับ ต่อมาผมก็จะให้แสงนะครับ โดยให้ตัวหญ้าข้างหน้าเนี่ยมันทึบไปหน่อย แล้วก็ปรับด้วย Color Balance นะครับ ให้มันเข้ากับท้องท้องฟ้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้ Vibrance สามเหลี่ยมปีศาจนะครับ ในการทำให้มันซีดลง หญ้าข้างหลังนะครับ จะใช้ตัว Exposure แล้วก็ใช้ตัว Offset นะครับ ในการผลักระยะ ส่วนหญ้าข้างหน้าเราก็เก็บไฮไลท์ไปนะครับ X นะครับ เพื่อเป็นการสลับบัตรในการลบเงาดำออก อันนี้ผมจะอัดมาไม่ละเอียดนะครับต้องขอโทษทีนะครับ พอดีไฟล์มันหายครับ ส่วนท้องฟ้านะครับ ผมก็ไปเอารูปท้องฟ้ามา แล้วก็ไปใส่ข้างหลังสุดนะครับ แล้วก็กด Gaussian Blur นะครับ อันนี้ก็ใช้ตัวเลเวลนะครับ ในการใส่แสงจ้าๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ brush ในการทำแสงครับปรับ flow ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ถ้ามันเยอะมากมันจะดูหนาไปนะครับ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ผมก็เอามาโดย ผมใช้ select subject มาเลยนะครับ ก็ไว้บนสุดนะครับ พยายามเอารูปไว้ตรงกึ่งกลางนะครับ ของภาพ มันช่วยให้สมดุลของภาพเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขยายมันนะครับ แล้วก็ปรับสีให้เรียบร้อยนะครับ นี่ เห็นไหม อันนี้ลากมาครับไว้กึ่งกลาง แล้วก็ bubble นะครับ อันนี้ผมก็จะเอามาด้วย แล้วผมก็จะเอาผลไม้ใส่ไว้ข้างในนะครับ อะไรที่มันอยู่ข้างหน้าเราก็จะเบลอมาด้วยนะครับ มันจะได้ดูแบบมีมิตินะครับ อันนี้ก็ลองปรับหมดๆไปนะครับ อันไหนได้ก็ได้ <laughs> แล้วก็ปรับอีกนะครับนี่ อันนี้ผมก็ลองจัดดูนะครับ ว่าอันไหนมันจะสวยที่สุด <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกหยดน้ำนะครับ ผมจะเอามาใส่ตรงกระป๋องนะครับ ให้มันดูแบบมีความสดชื่นขึ้นอีกนะครับ อันนี้ก็กด Ctrl T เพื่อขยายนะครับ แล้วก็ปรับโหมดไป โหมดตอนนี้ก็เป็น Linear Dodge นะครับ จะได้ทะลุพื้นหลังนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาหญ้ามาใส่ด้วยนะครับ หญ้านี่ก็ใช้ Gaussian Blur เหมือนเดิมนะครับ จะทำให้ภาพของเราดูมีมิติเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่แสงไปนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวหยดน้ำอันนี้นะครับ ผมจะมาไว้ตรงกระป๋องด้วยนะครับ ให้มันมีแบบ เอ่อ texture ของหยดน้ำจะได้มีความสดชื่นนะครับ ก็ปรับโหมดเป็น Linear Dodge เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หยดน้ำเล็กๆน้อยๆผมก็เอามานะครับ นี่ อันนี้ผมก็จะให้มันเป็นเหมือน splash นะครับ splash ให้มันกระจายออก แล้วก็แตงโมมานะครับ แตงโม จะไว้ใน bubble เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมทิศทางของแสงนะครับ ตอนมาจากมุมด้านบนนะครับ พยายามอย่าใส่สีแตงโมเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะมันจะแย่งสีตัวกระป๋องโซดานะครับ ให้สีมัน drop ลงมาหน่อยนะครับ ไอแตงโมข้างหน้านะครับ มันก็จะเบลอด้วยนะครับ แล้วก็สีจะเข้มขึ้น ให้เราสังเกตง่ายๆก็คือเราเอามือไปไว้ไกลๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับมือเรามาใกล้หน้าของเรา มันจะรู้สึกว่ามือเรามีสีเข้มขึ้นแล้วก็จะเบลอนะครับ อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกัน แล้วก็แตงโมนะครับ อันนี้แตงโม นี่ก็จะเบลอเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลดสีมันครับ ใช้ Exposure แล้วก็สามเหลี่ยมปีศาจแบบหรือ Whip Paint อันนี้ครับ ปรับสีมัน แล้วก็ลบเงาดำออกตรงนี้ครับ ขอบขอบจะกลายเป็น rim light นะครับ นี่ครับ ใช้ brush soft round นะครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ใช้เลเวลนะครับ ในการเร่งแสงตรง rim light นะครับ อันนี้ก็ปรับความเบลอไปนะครับ เบลอ เมื่อเราเบลอตัวแตงโมแล้วครับ อย่าลืมเบลอตัวฟองนะครับ เนี่ยให้มันเบลอเท่ากันนะครับ นี่ก็ใช้เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ ผมจะให้มันเป็นแบบ splash splash นะครับ อันนี้ไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็ path blur นะครับ Blur Gallery แล้วก็ path blur นะครับ เลือกทิศของการกระจายได้นะครับ ให้เรากดคลิกที่ที่ไม่มีพื้นที่เปล่าๆนะครับ นี่ก็สามารถปรับความเบลอได้นะครับ อันนี้ผมก็ใช้ brush soft round นะครับ มาระบายส่วนที่ต้องการจะให้มันมีนะครับ นี่ครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึง นี่ครับ ง่ายนิดเดียวครับ ที่เหลือยากหมดเลย ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาอวดกันนะครับผม ใส่สักนิดสักหน่อยครับ เพื่อภาพที่สวย และภาพนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามนะครับ อีกประมาณสัก ยี่สิบ ปีนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาอัพคลิปให้ใหม่รอเล่นครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจคอร์สสอนรีทัชสินค้า และติดต่องานก็ที่บ้านเขียวหน้าโปรไฟล์นะครับ